เธอรู้บ้างไหมอาณาจักรพืชนั้นมีอะไร ลองเข้ามาดูให้รู้ให้เห็นและได้รู้จัก ตั้งแต่ส่วนที่เล็กเติบโตเป็นต้นไม้ เรื่องพวกนี้คงไม่ยากเกินน่าจำ ไบโอไฟตาคือพืชเล็กๆไม่ได้ต้นใหญ่ ไม่มีท่อลำเลียงอาหารและน้ำเหมือนพืชทั่วไป ตัวอย่างเช่นพวกมอสและข้าวตอกฤาษีพืชพวกนี้คือไบโอไฟตาไง คอนิเวอร์แตกต่างไป เป็นแอนโทซีโรไฟตาไง ไม่รู้เคยเห็นไหม พืชขนาดเล็กๆรูปร่างแปลกตา เรียกว่าเวิร์กหรือว่าเฮปาติกนา ไม่มีท่อลำเลียงน้ำ พบเจอตามที่ชื้น บนเปลือกไม้ตามก้อนหินหรือวันในพื้นป่า มีอีกหนึ่งชนิดไลโคไฟตา มีขนาดที่เล็กและใบเส้นเดียว มีรากที่ดูดซับน้ำ เป็นรากที่จริงแท้ ก็ได้แก่ตีนตุ๊กแกช่องนาคีกระเทียมน้ำที่ใส่เราตามพืชดึกดำบรรพ์ที่ยังมีอยู่ คือไว้ถ้านอนไม่มีรากใบและลำต้นจริง มีเส้นใยเล็กๆช่วยยึดเกาะกับหิน ส่วนที่ดูเหมือนลำต้นเรียกแกนกลาง พวกหญ้าถอดปล้องก็เป็นพวกพืชดึกดำบรรพ์เหมือนกัน จัดอยู่ในจำพวกกลุ่มของพืชอิวาเคตัม ประเภทหญ้าหางหมา ลำต้นกลมเรียวยาว เป็นข้อเป็นปล้องไปตามลำต้นชัดเจนชัดเจน ส่วนถึงพองที่แตกไป คือเทโรไฟตาไง ใบเขามีขนาดใหญ่ กลุ่มนี้มักจะพบเห็นได้ทั่วไป อยู่กันตามบนพื้นของในป่าใหญ่ หลังใบมีสปอร์มีไว้ทำไมเนาะแต่กระจายแผ่ขยายล่องลอยไปตามลมคอนิเฟอร์คือราชินีป่าไม้ ก็ได้แก่พวกสนที่ต้นสูงใหญ่ ใบมันเข็มหรือเกล็ดใบ ให้ทนอากาศไว้ ผลเป็นกล้วยมีเมล็ดบรรจุไว้ซึ่งภายใน ใส่แค่ไข่ปาล์มต้นใหญ่มีใบคล้ายๆขนกยิงก็มีใบแค่พัดได้แก่แปะกล้วยรู้ไหม จีเน่แต่เป็นกลุ่มพืชที่น่าสนใจ หรือเป็นสกุลเม็ดมะไม้เมล็ดกล้วยจงจำไว้ ส่วนที่เหลือก็คือเอนโทไฟตา เป็นพืชดอกที่มีสีสันหลากหลาย มีตั้งแต่ดอกเล็กๆไปจนต้นสูงใหญ่ เป็นแหล่งรวมของอาหารสัตว์ตัวน้อยได้พึ่งพิงสุดท้ายอาณาจักรแล้ว
และนี่คือ
พืชที่มีหลากหลายล้วนแตกต่างกัน ขอให้เธอจงจำไว้ ไม่อยากไปใช่ไหม เธอจำได้นะคนดีโปรดอย่าลืมพืช อยากให้เธอจำไว้ให้ดีให้ดี ว่าอาณาจักรนี้คือพืชน้อยใหญ่ เราไม่ได้อยู่ห่างไกล รอบๆตัวนี้ไง โปรดเรียนรู้เราเอาไว้และจงจำให้ดี
อยากให้เธอ
จำไว้ให้ดีให้ดี ว่าอาณาจักรนี้คือพืชน้อยใหญ่ เราไม่ได้อยู่ห่างไกล รอบๆตัวนี้ไง โปรดเรียนรู้เราเอาไว้และจงจำให้ดี